เหตุสำคัญอันหนึ่ง ที่วันที่2 กันยายน เราต้องไปปปช.ไม่ใช่เฉพาะเรื่องมาตรา 144 เท่านั้น พี่น้องประชาชนบางคนสงสัย ว่าแพทองธาร เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากหน้าที่ จะต้องโดนคดีอาญาไหม พี่น้องว่าโดนไหม โดนหรือเปล่า มันต้องโดน และไอ้มันต้องโดนเนี่ยละเราจึงต้องไปปปช.เพราะอะไร เพราะเรื่องนี้ สมชายแสวงการ คมสันโพคง นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ และนกเขา ได้ไปยื่นปปช.ไว้แล้วไปยื่นไว้แล้วไปแจ้งความไว้แล้วไปยื่นไว้ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอีกว่า ฉะนั้นต้องไปปปช.ไม่ไปไม่ได้ ต้องไป เอาพ่อมาติดคุกแล้ว เอาแม่นางคนนี้ติดคุกด้วย พี่น้องประชาชนที่เคารพ วันนี้ คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ที่เชิญชวนท่านมาวันนี้ เพราะ เราต้องการ บ้านเมืองที่ดี เราต้องการประเทศที่ดี เราต้องการนักการเมืองที่ดี สิ่งที่พี่น้องมาวันนี้ และที่จะขับเคลื่อนต่อไป พี่น้องประชาชนทุกคนจงมั่นใจ ว่าสิ่งที่คณะ รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยดำเนินการอยู่นี้ ไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่เป็นเรื่องบ้านเมืองล้วนๆ ไม่มีเรื่องการเมือง ไม่เชียร์นักการเมืองคนใด ไม่เชียร์พรรคการเมืองพรรคใด เอาเรื่องบ้านเมือง เอาเรื่องประเทศ ที่ออกมา เพื่อจะต่อสู้ จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นสู้กับคนชั่วทั้งหลาย ไม่ว่ามันจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่ามันจะเป็นนายทุน ไม่ว่ามันจะเป็นข้าราชการ และทำลายล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยจอมปลอมนี้ พร้อมสู้ด้วยกันไหม พร้อมหรือเปล่า พร้อมไหม สิ่งที่จะเดินหน้า คือการฟื้นฟูคุณธรรม ฟื้นฟูจริยธรรม ฟื้นฟูประเทศ วางรากฐานการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ไปสู่อนาคตที่มีความศิวิไลซ์ มีศาสนา มีชาติ มีพระมหากษัตริย์ มีประชาชนที่ดีอยู่ในแผ่นดินนี้ โดยความเคารพ พวกเหี้ยๆเดรัจฉานไม่ควรอยู่ ดังนั้น สิ่งที่จะเดินหน้า เดินหน้าตามกฎหมาย เดินหน้าตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 3อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย การต่อสู้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อน อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมาก เริ่มต้นจาก แบ่งแยกดีชั่วให้ชัดเจน คนดีรวมกัน คนชั่วเราจัดการ นี่ง่ายไหม ง่ายหรือเปล่า ง่ายไหม นี่ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อน ที่สำคัญ เราต้องตอบตัวเองว่า แผ่นดินนี้ เราจะให้ความชั่วหรือความดีมันดำรงอยู่ นี่คือปลายทางการต่อสู้ของเรา เราจะให้อะไรดำรงอยู่ ระหว่างความดีกับความชั่ว นี่ต่อสู้กันง่ายๆสุดท้าย จะสู้สำเร็จหรือไม่ จะเดินกันไปต่อได้หรือไม่ อยู่ที่ความสามัคคีของพี่น้องประชาชน ดังสกสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ที่ประทานแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2547 ความว่า สามัคคี เป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย จะสำเร็จได้หรือไม่ได้ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจพี่น้อง ใจถึงกันอีกครั้ง ใส่รองเท้าผ้าใบกันอีกครั้ง เดินหน้า เดินหน้า เดินหน้าเปลี่ยนแปลงประเทศพี่น้อง ขอบคุณครับ